ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับระบบกันสะเทือนแบบ แม็คเฟอร์สัน Strut นั่นเองนะครับ ซึ่งตั้งแต่ปียุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ขึ้นมาโดยนะครับเอิร์น แม็คเฟอร์สัน Strut เนี่ยเขาก็ได้เป็นคนคิดค้นซึ่งแต่ก่อนเนี่ยเขาอยู่ทำงานอยู่บริษัท Ford ซึ่งมันก็ข้อดีของมันของระบบ แม็คเฟอร์สัน Strut เนี่ยก็คือว่ามันจะมีแค่ตัว lower arm แล้วก็ตัว strut นั่นเองนะครับ ซึ่งวางในแนวตรง ซึ่งทำให้ประหยัดพื้นที่ในห้องโดยสาร แล้วก็ความซับซ้อนแล้วก็การออกแบบที่เรียบง่ายนะครับของตัว แม็คเฟอร์สัน Strut เนี่ยทำให้มันได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Front Wheel Drive หรือว่าตัว Rear Wheel Drive นั่นเองนะครับ ซึ่งถัดมานะครับระบบ แม็คเฟอร์สัน Strut เนี่ยก็ถูกใช้กันอย่างแพร่หลาย แต่ก็ยังมีข้อจำกัดอยู่บางอย่างนะ ซึ่งแน่นอนว่าข้อจำกัดของมันก็คือ การควบคุมการ control นะครับของตัว แม็คเฟอร์สัน Strut เนี่ยการเลี้ยวอะไรต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็นะครับจะทำให้พื้นที่หน้าตัดของตัวนะครับล้อนะครับบางข้างเนี่ยเขามีพื้นที่หน้าตัดที่ลดลงนะไม่ได้หมดไปนะก็คือลดลงก็จะทำให้การเลี้ยวการ control ต่างๆมันยากนะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่า แม็คเฟอร์สัน Strut เนี่ยมันถูกวางตัว strut ในแนวตรงหรือว่าแนวตั้งนะครับ ซึ่งมันก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์นะครับที่ต้องการ ground clearance ที่ต่ำหรือว่าต้องรถยนต์ที่เป็นพวก High Performance เนี่ยพวก Hypercar อะไรต่างๆนะครับ ซึ่งเขาต้องการแบบรถยนต์ที่มันไม่ได้สูงนะครับ ก็จะมีปัญหาตรงที่ว่า แม็คเฟอร์สัน Strut เนี่ยมันต้องเป็นรถที่แบบต้องวางนะครับในแนวสูงนะครับ ก็จะทำให้รถมีความสูงนั่นเองนะครับ ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยรถที่ใช้ตัว แม็คเฟอร์สัน Strut อย่างรถพวกถ้าอยู่ในประเทศไทยก็จะเป็นพวก Eco Car นะครับ หรือว่า A segment หรือว่ารถตัว B segment นะครับ หรือว่าอยู่ในรถยนต์ เอส ยู วี เองนะครับ ซึ่งแน่นอน เอส ยู วี เป็นรถค่อนข้างสูงนะครับ การวาง แม็คเฟอร์สัน Strut เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นรถพวก เอ็ม พี วี พี วี วี นั่นเองนะครับ ซึ่งมัน แม็คเฟอร์สัน Strut เนี่ยก็ต้องบอกว่าได้เปรียบเรื่องต้นทุนในการผลิตเรื่องจากการออกแบบที่มันเรียบง่ายนะ มัน simple จริงๆนะครับ หรือว่ามีแค่ lower arm กับตัว strut ที่ตั้งอยู่แนวตรงนั่นเองนะครับ ก็จะทำให้ต้นทุนเนี่ยมันต่ำกว่าตัวนะครับปีกนกคู่หรือว่า double wishbone นั่นเองนะครับ แต่ว่าการควบคุมเนี่ยก็นะครับก็ด้อยกว่า double wishbone นะครับ แต่ว่าก็ถ้าเกิดว่าเป็นรถแค่เป็นรถ city car เนี่ยก็ถือว่าเป็นช่วงที่ยอมรับได้นั่นเองนะครับ ไม่ได้รถที่ต้องการรีด performance หรือว่าต้องการทำความเร็วสูงๆนั่นเองนะครับสำหรับนะครับอธิบายเกี่ยวกับระบบ แม็คเฟอร์สัน Strut นะครับ หวังว่าจะสร้างความเข้าใจให้กับทุกท่านนะครับ ถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ